รู้สึกอึดอัดไหมครับ แค่ความเงียบเพียงไม่กี่วินาทีเมื่อสักครู่นี้ คุณรู้สึกอยากจะกดปิดคลิป หรืออยากจะเร่งเสียงดูว่าลำโพงโทรศัพท์ของคุณเสียหรือเปล่าใช่ไหมครับ นี่แหละครับ คือพลังอำนาจที่เราจะคุยกันในวันนี้ พลังที่มองไม่เห็น แต่สั่นสะเทือนความรู้สึกได้รุนแรงที่สุด เคยไหมครับ กับช่วงเวลาที่บทสนทนาขาดห้วงไป ความเงียบที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันในลิฟต์ที่โดยสารไปกับคนที่ไม่สนิท หรือวินาทีหลังจากที่คุณบอกราคาของโปรเจกต์งานกับลูกค้าไปแล้ว และเขาก็แค่นั่งนิ่ง จ้องมองคุณโดยไม่พูดอะไร ความรู้สึกอึดอัดที่แล่นปราดเข้ามาในใจตอนนั้น มันช่างรุนแรงเหลือเกินใช่ไหมครับ หัวใจของคุณเริ่มเต้นผิดจังหวะ สมองเริ่มประมวลผลอย่างบ้าคลั่งว่าเราพูดอะไรผิดไปหรือเปล่า ราคาแพงไปไหม หรือเขากำลังโกรธเราอยู่ใช่ไหม และในที่สุดเพื่อทำลายความเงียบที่น่าอึดอัดนั้น คุณก็เลือกที่จะพูดอะไรสักอย่างออกไป อาจจะเป็นการลดราคาลงเอง การพูดแก้ตัว หรือการให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่จริงๆ แล้วคุณไม่จำเป็นต้องบอก และนั่นแหละครับ คือวินาทีที่คุณพ่ายแพ้ในเกมนี้อย่างสมบูรณ์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่ของความรู้ที่จะทำให้คุณอ่านเกมขาด กับช่องรู้งี้ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของกฎแห่งความเงียบ หรือ The Rule of Silence เรื่องที่ดูเหมือนง่าย แต่กลับเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในสนามเจรจาต่อรอง จิตวิทยามนุษย์มีกลไกที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งครับ นั่นคือเราถูกโปรแกรมมาให้เกลียดความเงียบ หรือที่เรียกว่า awkward silence ธรรมชาติของมนุษย์เป็นสัตว์สังคมครับ การสื่อสารคือเครื่องมือในการเชื่อมโยง เมื่อเกิดความเงียบขึ้นในวงสนทนา สัญชาตญาณดิบของเราจะตีความทันทีว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้น ความเงียบคือสัญญาณของความไม่ยอมรับ ความเงียบคือสัญญาณของความขัดแย้ง หรือแม้กระทั่งอันตราย ดังนั้นสมองของเราจึงสั่งการให้เราทำทุกวิถีทางเพื่อถมช่องว่างนั้นให้เต็ม เพื่อให้เรารู้สึกปลอดภัยกลับมาอีกครั้ง แต่สำหรับนักเจรจามืออาชีพ นักจิตวิทยา หรือแม้แต่นักสืบชั้นยอด พวกเขามองเห็นมุมต่างออกไปครับ พวกเขาไม่ได้มองว่าความเงียบคือความน่าอึดอัด แต่มองว่าความเงียบคือโอกาส ใครก็ตามที่สามารถควบคุมความเงียบได้ คนนั้นคือผู้ควบคุมบทสนทนา และใครก็ตามที่ทนความเงียบไม่ได้ คนนั้นมักจะเป็นฝ่ายที่ต้องคายความลับหรือเสียเปรียบในที่สุด ลองจินตนาการดูนะครับว่าทำไมจิตวิทยาเบื้องหลังความเงียบถึงทำงานได้ผลชะงัดนัก เมื่อคุณถามคำถามสำคัญออกไป แล้วคุณเงียบ อีกฝ่ายจะเริ่มเกิดความวิตกกังวล แต่เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนที่สุด ผมอยากเปรียบเทียบแบบนี้ครับ สมองส่วนอารมณ์ของเรา หรือ limbic system มันทำงานเหมือนเด็กขี้กลัวครับ พอเจอกับความเงียบปุ๊บ เด็กคนนี้จะเริ่มร้องโวยวายในหัวคุณว่า ไม่ปลอดภัย ปลอดภัย เขาต้องเกลียดเราแน่ๆ พูดอะไรสักอย่างสิ เด็กขี้กลัวคนนี้จะสั่งให้ปากของคุณขยับ พูดอะไรก็ได้เพื่อเอาใจอีกฝ่าย เพื่อทำลายความเงียบนั้นซะ หน้าที่ของคุณในฐานะคนที่จะเป็นผู้ชนะในการเจรจา คือการสวมบทบาทเป็นผู้ใหญ่ที่ใจเย็น คุณแค่กอดอก มองดูเด็กคนนั้นโวยวาย โดยไม่ยอมทำตามคำสั่งครับ คุณแค่ปล่อยให้ความเงียบทำงานของมันไป เพราะความกดดันนี้ไม่ได้เกิดกับคุณคนเดียว แต่มันเกิดขึ้นกับคู่สนทนาของคุณด้วย และถ้าเขาไม่ใช่คนที่ฝึกมาดีพอ เด็กขี้กลัวในหัวของเขาจะชนะ เขาจะรู้สึกว่าต้องเติมเต็มข้อมูลลงในความว่างเปล่านั้น และข้อมูลที่หลุดออกมาในช่วงเวลาที่คนเรากำลังพยายามทำลายความเงียบ มักจะเป็นข้อมูลที่จริงที่สุด ดิบที่สุด และเป็นความลับที่สุด เหมือนกับเขื่อนที่แตกครับ ยิ่งคุณเงียบนานเท่าไหร่ น้ำทั้งหมดก็จะทะลักออกมา พร้อมกับสิ่งที่คุณอยากรู้ แล้วเราจะใช้อาวุธลับนี้อย่างไรให้แนบเนียน วันนี้ผมมีเทคนิคมาฝากครับ เริ่มต้นด้วยสิ่งที่เรียกว่า deliberate pause หรือการหยุดจังหวะอย่างจงใจ หลังจากที่คุณยิงคำถามสำคัญออกไปแล้ว เช่น ทำไมผมถึงต้องให้ราคานี้กับคุณ สิ่งที่คุณต้องทำหลังจากสิ้นเสียงคำถาม คือการหุบปาก ปิดปากให้สนิท สบตาอีกฝ่ายไว้อย่างนุ่มนวลแต่หนักแน่น แล้วนับในใจ มีกฎทองคำที่นักเจรจามักใช้กัน เรียกว่ากฎ 4 วินาที ในการสนทนาปกติ การเงียบเพียงแค่ 4 วินาที จะให้ความรู้สึกยาวนานเหมือน 4 ชั่วโมงสำหรับคนที่กำลังปิดบังอะไรบางอย่าง และเพื่อให้คุณเข้าใจความรู้สึกนี้จริงๆ ผมอยากท้าให้คุณลองดูครับ เดี๋ยวผมจะเงียบ 4 วินาที ให้คุณลองจ้องตาผมผ่านหน้าจอนี้ หรือมองที่อุปกรณ์ที่คุณกำลังฟังอยู่ แล้วดูซิว่าคุณจะทนความอึดอัดนี้ได้ไหม พร้อมนะครับ เริ่มครับ เป็นยังไงบ้างครับ รู้สึกว่ามันนานกว่าที่คิดไหมครับ รู้สึกไหมครับว่าสมองของคุณเริ่มมองหาอะไรทำ หรือเริ่มคิดฟุ้งซ่านในช่วงเวลานั้น นี่แค่เราเล่นกันผ่านหน้าจอนะครับ ลองนึกภาพว่าถ้าคุณนั่งอยู่ต่อหน้าคู่เจรจาในห้องประชุมที่เงียบสนิทดูสิครับ แรงกดดันมันจะมหาศาลขนาดไหน ระหว่างที่คุณนับ1ถึง4ในใจ คุณจะเห็นปฏิกิริยาของอีกฝ่าย เขาอาจจะขยับตัวไปมา หลบตา หรือกระแอมไอ นั่นคือสัญญาณว่าเด็กขี้กลัวในหัวเขากำลังโวยวายถึงขีดสุด และถ้าคุณยังนิ่งต่อไปได้อีกนิด ประโยคถัดมาที่หลุดจากปากเขามักจะเป็นเพชรเม็ดงามที่คุณตามหา เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น ผมขอพาคุณไปดูสถานการณ์จริงในห้องเจรจาต่อรองเงินเดือน สมมุติว่าคุณคือนายจ้างหรือ HR และผู้สมัครงานที่นั่งตรงข้ามคุณ เรียกร้องเงินเดือนที่สูงกว่างบประมาณที่คุณตั้งไว้ เขาบอกว่าผมขอเงินเดือนที่ 50,000 บาทครับ แทนที่คุณจะรีบสวนกลับไปทันทีว่าไม่ได้ครับ เราให้ได้แค่ 40,000 ลองใช้ความเงียบดูครับ หลังจากเขาบอกตัวเลขจบ ให้คุณทำหน้านิ่งๆ มองตาเขา แล้วทำท่าครุ่นคิด อาจจะจดอะไรบางอย่างลงในกระดาษช้าๆ โดยไม่พูดอะไรสักคำ ผ่านไป 5 วินาที 10 วินาที ในหัวของผู้สมัครงานจะเริ่มปั่นป่วน เราเรียกสูงไปหรือเปล่า เขาจะตัดชื่อเราทิ้งไหม และบ่อยครั้งครับที่เราจะได้ยินประโยคต่อมาว่า เออ แต่จริงๆ แล้วถ้าเป็นช่วงทดลองงาน ผมรับที่ 45,000 ก็ได้นะครับ หรือถ้ามีสวัสดิการอื่นๆ ผมก็คุยได้ เห็นไหมครับ คุณยังไม่ได้ต่อรองสักคำ คุณยังไม่ได้พูดปฏิเสธเลยด้วยซ้ำ แต่ความเงียบได้ทำงานแทนคุณไปแล้ว อีกฝ่ายลดราคาตัวเองลงมา เพราะทนแรงกดดันจากความเงียบไม่ได้ หรือลองขยับไปดูในสเกลที่ใหญ่ขึ้น อย่างการทำงานของเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวน เวลาที่พวกเขาสอบปากคำผู้ต้องสงสัย ตำรวจถามคำถามปลายเปิดง่ายๆว่า คืนวันศุกร์คุณอยู่ที่ไหน ผู้ต้องสงสัยตอบว่า ผมอยู่บ้านดูทีวี ตำรวจจะไม่รีบถามต่อครับ แต่จะจ้องหน้าแล้วปล่อยให้ความเงียบเข้าครอบงำ ผู้ต้องสงสัยที่โกหกจะกลัวความเงียบนี้มากที่สุด เพราะเขาไม่รู้ว่าตำรวจเชื่อหรือไม่ เขาจึงต้องพูดเพิ่ม เออ จริงๆ แฟนผมก็อยู่ด้วยนะ แต่เธอหลับไปก่อน แล้วผมก็ออกไปซื้อบุหรี่แป๊บเดียว หน้าปากซอยเอง โป๊ะเชะครับ ข้อมูลใหม่โผล่มาแล้ว ออกไปซื้อบุหรี่จากตอนแรกที่บอกว่าอยู่บ้านตลอด นี่คือรอยร้าวที่เกิดจากความเงียบ สคริปต์โกหกที่เตรียมมามันรวนเมื่อเจอความเงียบ และความจริงก็แทรกตัวออกมา อย่างไรก็ตามครับ เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอ การใช้ความเงียบเป็นศิลปะที่ต้องใช้สติ และคุณเองก็ต้องระวังตัวด้วย หากวันหนึ่งคุณกลายเป็นฝ่ายที่ถูกใช้ความเงียบเข้าใส่ สมมุติว่าคุณกำลังเจรจาธุรกิจ แล้วคู่ค้าของคุณเงียบใส่คุณบ้าง สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือ รู้ทัน บอกตัวเองในใจว่า อ๋อ เขากำลังใช้เทคนิค Silent Treatment กับเรา เมื่อรู้ทันแล้ว สติคุณจะมา วิธีแก้เกมที่ฉลาดที่สุดคือการนิ่งสู้ครับ ยิ้มมุมปากเล็กน้อย แสดงให้เขาเห็นว่าคุณไม่ได้เดือดร้อนกับความเงียบนี้ แต่ถ้าความเงียบนั้นยาวนานเกินไปจนเสียเวลา ผมมีประโยคไม้ตายที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์แบบเชือดเฉือนมาฝากครับ แทนที่จะถามแค่ว่ามีข้อกังวลอะไรไหม ให้คุณลองพูดด้วยน้ำเสียงสุภาพแต่เด็ดขาดว่า ดูเหมือนว่าคุณยังต้องใช้เวลาในการตัดสินใจ นั้นผมขอตัวก่อน แล้วเราค่อยกลับมาคุยกันใหม่เมื่อคุณพร้อมนะครับ พร้อมกับทำท่าเก็บของ หรือขยับตัวเหมือนจะลุกหนีจริงๆ ประโยคนี้ทรงพลังมากครับ เพราะมันเป็นการทำลายความเงียบด้วยการบอกว่า เวลาของผมมีค่า และผมไม่ง้อ การแสดงออกว่าคุณพร้อมจะเดินจากไป จะพลิกเกมให้ฝ่ายที่เงียบต้องรีบดึงคุณไว้ และกลับมาสู่การเจรจาอย่างจริงจังทันที ข้อควรระวังอย่างยิ่งสำหรับการใช้เทคนิคนี้คือกาลเทศะ ความเงียบที่ทรงพลังคือความเงียบที่มาพร้อมกับความสงบ ไม่ใช่ความเงียบแบบเมินเฉยหน้าบึ้งตึง ภาษากายที่เปิดกว้าง สายตาที่เป็นมิตรแต่จริงจัง จึงเป็นส่วนผสมสำคัญที่จะขาดไม่ได้ คุณผู้ฟังครับ ในโลกที่ทุกคนแย่งกันพูด แย่งกันตะโกน คนที่รู้จักสงบปากสงบคำ และเลือกใช้ความเงียบให้ถูกจังหวะ กลับกลายเป็นคนที่มีเสียงดังที่สุดในห้องเจรจา ความเงียบไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือพื้นที่แห่งอำนาจ และก่อนจากกันวันนี้ ผมมี challenge สนุกๆ อยากให้คุณลองนำไปทำดูครับ ครั้งต่อไปที่คุณไปซื้อของที่ตลาด หรือแม้แต่สั่งกาแฟที่คาเฟ่ ลองถามราคาแล้วเงียบมองหน้าคนขายสัก 3 วินาที ดูสิครับว่าเขาจะแถมอะไรให้คุณ หรือเขาจะลดราคาให้คุณเองโดยที่คุณไม่ต้องร้องขอ หรือเขาจะมีปฏิกิริยายังไง ได้ผลยังไง อย่าลืมกลับมาคอมเมนต์บอกผมที่ใต้คลิปนี้นะครับ ผมรออ่านประสบการณ์ของคุณอยู่ จำไว้นะครับ พูดให้น้อยลง ฟังให้มากขึ้น แล้วคุณจะได้ยินสิ่งที่คนอื่นไม่ได้ยิน สำหรับวันนี้ลองเอาความเงียบไปเป็นอาวุธคู่กายดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวที่จะทำให้คุณต้องร้องว่า รู้งี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ